โครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ แบ่งสัญญาจ้างออกเป็น สาม สัญญา สัญญาที่หนึ่งนะคะ ช่วงเด่นชัย งาว ระยะทางโครงการ หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร ระยะที่สอง ช่วงงาว เชียงราย ระยะทางโครงการ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร สัญญาที่สาม ช่วงเชียงราย เชียงของ ระยะทางโครงการ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนี้ เป็นทางรถไฟสายใหม่ ที่สร้างต่อและแยกออกจากสถานีรถไฟเด่นชัยจังหวัดแพร่ และสิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ผ่านพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบเก้า ตำบล สิบเจ็ด อำเภอ สี่ จังหวัด คือจังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย มีสถานีทั้งหมด ยี่สิบหก สถานีค่ะ ในส่วนของจังหวัดแพร่นะคะ มีระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ กิโลเมตร มี หก สถานี คือ เด่นชัย สูงเม่น แพร่ แม่คำมี หนองเสี้ยว สอง ส่วนจังหวัดลำปางค่ะ มีระยะทาง ห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร มี สาม สถานี คือ แม่ตีบ งาว ปงเตา จังหวัดพะเยานะคะ มีระยะทาง ห้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร มี หก สถานี คือ มหาวิทยาลัยพะเยา บ้านโท วาก พะเยา ดงเจน บ้านร้อง บ้านใหม่ และสุดท้ายค่ะ จังหวัดเชียงราย มีระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร มี สิบเอ็ด สถานี คือ ป่าแดด ป่าแงะ บ้านโป่งเกลือ สันป่าเหียง เชียงราย ทุ่งก่อ เวียงเชียงรุ้ง ชุมทางบ้านป่าซาง บ้านเกียง ศรีดอนชัย และปลายทางที่เชียงของค่ะ
ที่นี่สถานที่ก่อสร้างอุโมงค์รถไฟงาวที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
อุโมงค์รถไฟงาวนี้นะคะ ก็อยู่ในสัญญาก่อสร้างที่หนึ่ง ช่วงเด่นชัยงาว สัญญานี้เนี่ยก็จะมีระยะทาง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรค่ะ อยู่ในความรับผิดชอบของกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ซี เอส ดี ซี ซี และกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นวรัตน์ และการรถไฟแห่งประเทศไทย อุโมงค์รถไฟงาวนี้นะคะ ก็เพิ่งระเบิดเปิดปากอุโมงค์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ โครงการรถไฟสายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ มีแผนมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ แต่ยังไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างได้ จนมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงได้อนุมัติก่อสร้างโครงการรถไฟสายนี้ค่ะ ตามแผนงานนะคะ จะมีระยะเวลางานก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ เจ็ดสิบเอ็ด เดือน หรือประมาณ หก ปีค่ะ คาดว่าจะเปิดให้บริการภายในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มูลค่างานก่อสร้าง แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท อุโมงค์รถไฟงาวเนี่ยนะคะ ก็เป็นอุโมงค์รถไฟคู่ทางเดี่ยวค่ะ รูปทรงเกือกม้าหรือระฆังคว่ำค่ะ ปากอุโมงค์เนี่ยก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ กว้าง เจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร สูง เจ็ดจุดสามสี่หนึ่ง เมตรค่ะ ปากอุโมงค์ที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นปากอุโมงค์ทางฝั่งตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปางค่ะ ส่วนปากอุโมงค์อีกทั้งฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตำบลกลาง อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ซึ่งปากอุโมงค์นั้นนะคะ ยังไม่ได้ทำพิธีระเบิดเปิดปากอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์งาวนี้นะคะ ก็จะออกแบบมาอย่างดีเลยค่ะ รองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้เป็นอย่างดีเลย และก็รองรับกับเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ภายในอุโมงค์นะคะ ก็จะมีทางออกฉุกเฉินค่ะ ทุกๆ สองร้อยห้าสิบ เมตร ตามมาตรฐาน เอ็น เอฟ พี เอ และอุโมงค์รถไฟงาวเนี่ยนะคะ ก็จะมีความยาวมากถึง หกพันสองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเราแล้วนะคะ ความยาวของอุโมงค์ที่ยาว หกพันสองร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ย ก็ทุบสถิติชนะทุกอุโมงค์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ขุนตาล อุโมงค์ผาเสด็จ อุโมงค์ลำตะคองเนี่ยที่ว่ายาวแล้วนะคะ ก็ยังสู้อุโมงค์งาวแห่งนี้แบบเทียบไม่ติดเลยค่ะ สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างในสัญญาที่หนึ่ง ช่วงเด่นชัย งาว ก็มีความก้าวหน้าประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และความคืบหน้าของทั้งโครงการสัญญาตั้งแต่เด่นชัยเนี่ยจนถึงเชียงของ ก็มีความก้าวหน้ากว่า หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ และสำหรับการพามาชมปากอุโมงค์รถไฟงาว ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ